ชิวๆครับกินในป่ายางครับ
อยู่เตอร์อย่างเงี้ยนะ
ทำอยู่ในป่ากินอยู่ในป่าเลย
จะบ้างน้องเคนนะสั่งมาส่วนนะ ยึดให้ลูกน้องถึงที่20ดีกว่าเราไป
นะลงหัวนะ
หยุด30 ดู
นะ
ครับกำลังตักข้าวกันเลยครับ
เอ้ย สั่งมาอยู่ว่าอากบเตอร์เยอะมาสิมาบืน
กำลังตักข้าวนะครับจะโดยครับจะโดย
ไปดูครับ
อากบเตอร์
ใครตักเยอะตักมากตักน้อยครับ
จะกบ จะกบเตอร์โอเค ผู้จัดการ
ขอบคุณแล้วก็มาออกมาตอนนี้
ก็ไปเดี๋ยวมาส่งเสือนะหยุดถึงที่20ไป
สวัสดีครับพบกับทีมงานเด็กสร้างทางครับ มาชมกันต่อครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับช่องเด็กสร้างทางครับ มาชมกันต่อครับสายคลองหลาครับ ชมกันต่อเนื่องไปเรื่อยๆครับ มันปูยางเข้าโค้งอยู่ครับ บรรยากาศดีมากครับใต้ลำยาง หมดแล้วครับอีกลำหนึ่ง เบรกดาวอยู่ไกลครับกำลังกดตามมาเรื่อยๆครับ ตามหน่วยลอยยางครับ ฝากช่องเด็กสร้างทางด้วยครับ กดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ งานปูยางไอ้ขวัญครับมีงานปูทุกวันครับ ชมกันไปเรื่อยๆครับก่อนหยุดเทศกาลสงกรานต์ครับ กำลังถอยมาอีกดำหนึ่งนะครับ โอ้ ร้อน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  มาอีกดำหนึ่งเลยครับ10 ล้อ ครับนายหัวเบรกดาวเก่งมากครับ ว่าเพรื่อว่าเพรื่อ
เติมพลังเติมพลัง
โอ้เติมพลังก่อนครับ <laughs> สาดรอยเก็บครับที่เป็นรอยครับสาดเก็บให้หมดครับ นะครับผมคนคุมเตาครับทีมงาน คุมแนวยางให้มันตรงครับ นี่ครับคนคุมเตาครับ คุมแนวตรงแล้วคุมความหนากันนะครับ ตามเรื่อยๆครับ สวัสดีเนาะ ยางปูได้สวยงามมากครับ แนวยางก็สวยครับ ทำงานอยู่ในป่าในดงครับ ป่าจริงๆครับป่ายาง ไม่มีบ้านคนเลยครับตอนนี้ แล้วสัตว์เก็บรอยครับ เช็คความร้อนดูเลยครับยางเมื่อกี้ความร้อนอยู่ที่150องศาครับ ไม่ค่อยร้อนมากเท่าไหร่ครับ รันกันไปยาวเรื่อยๆครับ ความยาวสายนี้อยู่ที่ กิโล600ครับ จะปู3 วันเสร็จครับ ไปดูข้างบนรถปูยางครับ นี่ครับคนขับอยู่นี่ครับ โบพอลุ่มสไลด์เตา ตัวพันสวานครับ เด็กสุรินทร์ครับคนขับครับ เด็กเขมรครับ ไปดู ข้างหน้าครับ กำลังดึงยางเข้าไปครับ หมดนะครับ หมดงัดนะครับ คนขับครับ ไปยางเข้าไปหมด อีกคันหนึ่งก็ตั้งลำรอครับกำลังจะถอยมาครับ นี่ครับโชเฟอร์ครับ
โอ้ยอย่าโดนข้าวกันครับข้าว
อ๋อปัดก่อนครับกินข้าวเช้าก่อนครับ
อะไรเยอะ โอ้หิวข้าวเลยเขาไปเยอะแล้ว ฮะ นี่จะกินมา
ระวังรถระวังรถ ก่อนครับพักกินข้าวก่อนครับ รอก่อนนะก่อนรอกินข้าวก่อนครับ ข้าวกินข้าว เวลา9 โมงเช้าครับกินข้าวเช้า ครับเป็นงาน ข้าวก่อนกินข้าวก่อน
เอาเลยตามตัวตามตัวตามไป
ครับกำลังเอาตะกร้าข้าวลงมาครับจะกินข้าวครับข้างถนนครับ ชิวๆครับกินในป่ายางครับ
อยู่เตอร์อะไรเงี้ยนะ
ทำอยู่ในป่ากินอยู่ในป่าเลย
จะบ้างน้องเคนนะสั่งโซ่แล้ว ยึดให้ลูกน้องถึงที่20ดีกว่าหรอไป
ตกนะลงหัวนะ
ยึด30ดู
ครับกำลังตักข้าวกันเลยครับ
เฮ้ยพวกตัดมาว่าอากบเตอเยอะตัดสิมาบืน
กำลังตักข้าวนะครับจะโดยครับจะโดย
ไปดูครับ
อากบเตอ
ใครตักเยอะตักมากตักน้อยครับ
จะกบเตอโอเค พวกผู้จัดการ
ขอบคุณแล้วก็มาออกมาตอนนี้
ก็ไปเดี๋ยวมาซ่อมเสือนะหยุดถึงที่20ไป หยุดให้ครบทำงานไป เดี๋ยวบอด
วันเด้อกินข้าวนำกัน
หยุดถึงที่16 นะ ไปหยุดถึงที่20ไป
ข้าวครับ FC
<laughs>
ไอ้นี่อ่ะ อะไรคุณยังวะ
เจี๊ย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 
อะไรคุณยังวะถาม
เอา อะไรนะ
เป็นบอกตื่นยัง ไงเราเดี๋ยว
โอ้เดี๋ยวมันขึ้นไอ้เหี้ยมันพูดกันกว่าไหนเลยวะ
ไม่รู้
เขาเรียก
ครับเจอกันคลิปหน้าครับ กินข้าวก่อนครับ
เดี๋ยวเลยกี่